สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง KaiGail Channel นะคะ วันนี้เราพาทุกคนมากันที่ Oasis Sea World จังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ พาน้องเกลมาดูปลาโลมาสีชมพู เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะคะ ราคาตั๋วผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เด็ก แปดสิบ บาท แล้วถ้าเด็กสูงไม่เกิน เก้าสิบ เซนฟรี มีราคาถ่ายรูปกับน้องปลาโลมา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รอบการแสดงโชว์นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า รอบดังนี้ค่ะ ไปเข้าชมกันเลยดีกว่าค่ะ ตั๋วพร้อมแล้ว
ใช่ ตรงนี้ไม่โดนหรอก
น่ารักน่ารักจะโดดเหรอลูก อะโดด One more แล้วเราเราก็มากราบสวัสดีกันมารยาทไทย อนุรักษ์ไทย กราบสวัสดีแบบไทยไทย สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ Dolphin greeting สวัสดีค่ะ สวย
ตีกรรเชียงเอาขาเอาขาขึ้น
ค่ะ
เอาคีบขึ้น
สวัสดีกันแล้ว หางไปตีกลองกัน ดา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  ดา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 ดีดาดีดาดีดา เอาขึ้นขึ้นลงลง up up down down
น้องเต้น
สนุกร่วมกันเพลิดเพลินกัน
ใช้ห่างเต้น
อย่างนี้ เราก็เต้นกันหน่อยค่ะ
เอ้ยดูดิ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 เอ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยดูโลมาสีชมพู โอ้โห เขาอ้วบเขาอ้วบ ว้าว
ลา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 
เออ
ตันตระตันตาราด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 า
โอ้ สีชมพูสวยสวย ว่ายมานี่แล้ว เออ โอ้โห
ลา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 
ว่ายมาเป็นแถวเลย
ชาดาดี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 ดา
มีคนรัดมีคนรัดสนามเห็นปะเห็นคนรัดสนามไหม <laughs> ตัวหลังรัดสนามไปไม่ทันเพื่อนรัดสนาม
แล้วเราก็ไปเซิงประยุกต์คุณพนิดาถ่ายรูปกับโลมาสองสายพันธุ์ คิว ห้า ค่ะคุณพนิดาถ่ายรูปกับโลมาสองสายพันธุ์ คิว ห้า หลังโชว์จบท่านจะได้รับการถ่าย คิว ห้า
น้องชน
ชาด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 า
โอ้โหดูดิ
น้องจับอ่ะ
เอาบอลเอาบอล เออ โอ้โหเอาบอลขึ้นหัวไปเลยอ่ะ
จริงจริงแล้วควันยังอยู่เลยตรงนั้นอยู่เลย
น้องสีชมพูอู้งานไม่ยอมมานู่นปล่อยบอลไว้กลางแม่น้ำ
มีสีชมพู
<laughs> ว่ายเล่นว่ายเล่นว่ายเล่นอยู่คนเดียว
มีสีชมพูสองตัว
เออน้องสีชมพูตัวอ้วนอู้งานเนี่ยปะ ไม่ยอมเอาบอลมา
ชาดาดีดา อีกลูกหนึ่งลูก
อู้งานอ้วนเกิน
อีกลูกของใครคะ ไหน มาเร็วมารับไปของใครเอ่ยไม่ไหวแล้วสงสัยจะต้องปล่อยให้น้องเล่นก่อนเราไปเดินโชว์กันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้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 
ลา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 
เออจับมือด้วยอ่ะ
เอาผ่านค่ะเรียบร้อยเลยแล้วเราก็จะไปนอนการนอนคือการพักผ่อนที่ดีนอนท่าไหน
อู้
Sleeping
เอา
ไง
Dolphin
ต้องไปพัก
โอ้หน้าน้ำเล่นบอลเหรอลูกนี่ค่ะเด็กหนึ่งขวบนี่ค่ะเด็กหนึ่งขวบที่เราจะ happy birthday ให้เขาอยู่ตรงกลางเลยค่ะอยู่ตรงกลางเลยค่ะเข่งเคง
<laughs>
เข่งเคง ลูกเข็นเข็น โยกเยกเอ้ย โยกเยกเอ้ยขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินลูกเอ้ยนะคนเก่งนะคะ แล้วเราเช็คบอลโชว์ dolphin dolphin check the ball first
โอ้
ว้าว
โอ้โห
ดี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 ดู ดีดีดี
มาทางนี้ด้วย มาทางนี้ด้วย
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ
อ่า ผ่านค่ะ
ตบมือให้น้องหน่อย
ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ เราไปเตะบอลโชว์กันดีกว่า ไปดูกันค่ะว่าโลมาเนี่ยเขามี เขามีสีหางขนาดไหน ช่วยกันลุ้นนะครับ ช่วยกันลุ้นแล้วเป็นกำลังใจ ก็บอกแล้วไงว่าหางแข็งแรง Kick the ball show หางสวย three two one เอาละครับ เอาละครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยจะมึง เอาไปไหนครับพี่น้อง เอาไปไหนอ่ะ ช่วยด้วยครับ ใครก็ได้ ช่วยเล่นบอลกับพวกเราหน่อยครับ ผมรออยู่ครับ ผมรออยู่ ขอบคุณครับพี่สาว ขอบคุณพี่สาวใจดี อ้าว อีกลูกนะครับ อีกลูกนะครับ
โอ้ย โอ้โห
เอาเจ้าหน้าน้ำนะคะ ลูกโลมาอายุหนึ่งขวบ เห็นบอลใบยักษ์นะครับ เจ้าหน้าน้ำอยากจะเล่นด้วย ไปที่บอลจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว ก็เล็กกว่าเดิมแล้วก็ยากกว่าเก่า ต้องมีสมาธิกัน โอ้ยโอ้ย
ได้ไหมนะ
ค่อยๆลากบอลมาก่อนเลยครับมาลากมาก่อนนะครับ เย็นไว้เย็นไว้ลูกพี่ทำอ้อชุดชุดเอาหนึ่งสองโอ้โห โชว์ body ครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยได้เว้ยโอ้โห เสยไป ขออีกทีแล้วพี่ขอโทษ โอ้พี่ก็ขอโทษโชว์ body กันหน่อยดีไหมคะแต่ก่อนจะไปมาเราไปพ่นน้ำกันดีกว่าจะไปไหนกันดีคะล่องเรือไปล่องเรือไปหารักโอเค เราไปล่องเรือกัน ผู้โดยสารของเรากี่คนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามากี่คนนะ
อ้าสาดน้ำใส่สาดน้ำใส่
โอ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ
สาดน้ำใส่
ใจเย็นนะทุกคนโอ้โหโลมาแกล้งขี้แกล้งซะด้วยอ่ามาเลยมาเลยมาเลยใครอยากแกล้งมาเลยไปแล้วครับล่องเรือไป
เอาสาดน้ำเถอะไหม
มา โลมาสุยเรือครับภาษาจันสุยแปลว่าดัน สุยแปลว่าดัน เอ็นเอ็น ไปแล้วไปแล้ว สุยแปลว่าดันครับแงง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 อ่ะ ยาว
อ๋อดันดัน
ยาวโลดแล้วไม่ปรบมือให้กับผู้ที่สุยเรือหน่อยหรอคะ ถึงที่เอาละค่ะแล้วเราก็ไปต่อกันที่น้ำนำโชคเขาว่ากันว่าถ้าใครได้รับน้ำนี้ก็จะเป็นผู้โชคดีเอ๊ะจริงหรือเปล่าโอ้โหไปดูกันเลย
อ้าสาดน้ำเยอะสาดน้ำเยอะ สาดน้ำสาดน้ำ
ไปดูกันเลยค่ะจริงหรือเปล่าเนี่ย
เปียกนะ
ចូលឆ្នាំនេះចាំរាប់ខែនឹកបងនឹកភូមិនឹកស្រុកនឹកម៉ែ
เออเฮ้ย
สาดเกลหน่อยขอสาดเกลหน่อย
เฮ้ย โอ้ยโชคเชีย แหงเฮยแหงเฮย
សន្សំលុយតាំងពីឆ្នាំមួយ
เฮ้ยโอ้เอาใจเพื่อนบ้านหน่อยครับเพื่อนบ้านมาเที่ยวฮะ
អូនប្រពន្ធមួយដែរ
เฮ้ยเฮ้ย งุดตึงุดตึ ไกลลงมามุดตึ
មានអូន
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อยและวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงที่เราจะได้พบกับ เราจะได้พบกับ รูปแบบของ ความพิเศษของเด็กน้อยคนนี้ชื่อน่านน้ำน่านน้ำอายุหนึ่งขวบเขาเกิดที่นี่เป็นลูกของแม่นกพ่อเอกน่านน้ำ อ่ะเดี๋ยวนะลงก่อนลงก่อนโอเคโอเคโอเคน่านน้ำนะคะจะได้รับการร้องเพลงและร่วมกัน
คนคน
Happy Birthday โดยโลมาสีชมพูและรวมไปถึงท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน
พ่นใหญ่เลย แกล้ง
เรามาช่วยกัน Happy Birthday ให้น่านน้ำกันนะคะเด็กน้อยอายุหนึ่งขวบมาแล้ว Happy birthday to you ช่วยกันร้องเพลงหน่อยค่ะ Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you น้องอยู่ไหนลูก หน้าน้ำอยู่ไหนลูก Happy birthday Happy birthday to you นู่นนะคะหน้าน้ำอยู่ฝั่งตรงข้าม Oh oh Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าสุขสันต์วันเกิดค่ะหน้าน้ำขอให้หนูเป็นเด็กดี หน้าน้ำยังกินปลาไม่ได้ใช่ไหมลูก แต่มีเค้กปลามาให้ พี่เทเลอร์กินเองแล้วกัน ไม่ได้ ให้พี่สิงห์พี่ซ้อนน้าสิงห์น้าซ้อนที่ร้องเพลงให้ก็แล้วกันนะ สุขสันต์วันเกิดนะหน้าน้ำเป็นเด็กดีของทุกคน ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ เอาละค่ะ ก็เป็นความโชคดีของคนไทยเนาะที่เราอ่ะได้ลูกโลมาตัวล่าสุด เป็นสายพันธุ์หัวบาทสายพันธุ์อนุรักษ์หมายเลขหนึ่ง แต่คนนี้ร้องเพลงไปร้องเพลงมาเป็นลมซะแล้ว นอนดีกว่า อ่านอนสวยๆแบบนี้ มีความสุขที่สุดเลย แต่ก็เป็นอะไรที่อายอยู่บ้างเพราะว่าพุงใหญ่จังเลยค่ะ งั้นเราไปเต้นออกกำลังกาย Do exercise
I'm sexy and I'm I'm sexy and I know it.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 
ชาชาชา ชาชีดาชีดาชีดาอ่ะอ่ะอ่ะ After dance, I will try. Don't worry, we will massage you. Okay, massage. พี่นอนลงครับ โลมาจะนวด นวดตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า We will massage you. We will massage you. Massage. อ่า ว้าวว้าวนวด นวดให้นะจ๊ะพี่คนสวย ปรบมือให้หมอ
เกลเมื่อยไหมไปนวด <laughs> ให้น้องนวดเอาปะ
ค่ะ หมอนะไปสไลเดอร์กัน ขอเป็นนอนตัวใหญ่ ดีดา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  Go go stand up. ลาลาลา เช็คเช็ค เชผ่านค่ะ แล้วเราก็ไปอุ้มลูกแล้วเดินไปชมกันเลยครับ Dolphin carrying baby, holding the baby and walking show ไปชมเลย One, two, three, four อ่ะ อ่าไปแล้วครับลูกบอลนะครับเขาจะอุ้มได้หรือเปล่า อันแน่ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ อุ้มไปแล้ว ฮึบโอ้ยขอเล่นเวทหน่อยจ้า อันนี้ไม่ใช่ไม้จิ้มฟันนะเนี่ย อ่าหน้าน้ำจะเล่นด้วยเหรอคะลูกหนูยังเล่นไม่เป็นหรอกลูก เฮ้ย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 โอ้โห เท่มากครับ
โอ้
เอออุ้ย
อืม <chuckles> โดดไม่ขึ้น อ้วน <chuckles>
ไปรำวงกัน สังเกตในน้ำเลยค่ะ ใกล้สงกรานต์แล้วนึกถึงบรรยากาศสงกรานต์ปีนี้มาเที่ยวที่ Oasis Sea World นะคะ ไปเราไปลีลาดกัน อ่ะไปค่ะเข้าฝั่งกันเลยดีกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เขาจะให้โลมาโผล่และดิ่งแล้วโดดไปดูกันเลยค่ะ พร้อมครับ ดิ่งตัวลงไป แล้ว โอ้ ปรบมือให้ค่ะ โลมาเขารักเทรนเนอร์ เทรนเนอร์ก็รักโลมา แล้วเขาบอกว่าไหนขออีกสักทีได้ไหม ยังโดดไม่พอ จะขออีกสักที โอเค
ไม่สูงไม่สูง
เฮ้ย
โอ้โห
ปรบมือให้ค่ะ
โอ้โห หมุนตัวได้ด้วยอ่ะ
เริ่มต้นตั้งตรง
เก่งไหม
และเมื่อบิด
เก่งไหม
slow สวยงามครับ และคราวนี้เดี๋ยวเราไปหอมแก้มพี่เทรนเนอร์กันหน่อย ตั้งตัวตรงๆสิคะคนดี
ทำได้ไง น้องเก่งมากอ่ะ
แล้วเขาก็โดนบิดอีกคน โอ้โห
โอ้โห
สวยมากครับสิงห์สมุทรครับ หนูทำได้ดีครับ และโลมาอยากพุทซ้อน ก็ต้องวาดลวดลายกันหน่อยแล้วล่ะจ้ะทุกคน เฮ้อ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 ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เหมือนจะโดนซ่อมยังไงชอบกล ตีดิติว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  ติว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 เอ้ย โอ้โห ผ่านค่ะ งานนี้โดนซ่อมกันเยอะเลยฮะ พี่ก็บอกว่าทำไม่ดีทำไม่สวย อ่าพ่นน้ำหน่อยแล้ว เออเออเต้นหน่อยเต้นหน่อย เฮ้ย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  ติวติวติวเดี๋ยวเราไปวิ่งแข่งกันดีเอาไหม ก็ดีนะคะ โลมากับโลมา เขาจะวิ่งแข่งกัน ใครก็ได้ที่วิ่งถึงเส้นชัยก่อน หมายเลขหนึ่งผู้ซ้อน หมายเลขสอง สิงห์สมุทร ใครก็ได้วิ่งถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นคือผู้ชนะ Who is the winner? ใครจะเป็น the winner ครับ Come to your mark Get set ระวังโกเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้นโตเฮยโตเฮยไป และมีการตัดหน้ากันเฉยเลย ผู้ชนะของเราก็คือเจ้าสิงห์สมุทรน้อยนั่นเอง
น้องได้กินปลาเวลาน้องทำดีน้องได้กินปลา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหอมแก้มกันไหม Love you love
แล้วน้องก็ได้กินน้ำแข็งด้วยนะ
love
เออ มี กินน้ำแข็งด้วยเหรอ
I love you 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 oh
แก้ ร้อนกินน้ำแข็งแก้
หอม เออ หอมเป็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ถ้าให้ขี่หลังนะเป็น เรามาดูชุดนี้ครับไฮไลท์ครับไฮไลท์ของการแสดงครับเทรนเนอร์ของเราจะขึ้นไปยืนบนหลัง dolphin ไม่ใช่เรื่องง่ายนะโดอันแน่หน้าน้ำยกหางขึ้นมาไม่หน้าน้ำโมโหครับโมโหครับพี่จะไปไหนกันเนี่ย โลมาไทยเทรนเนอร์คนไทย เตรียมตัวครับตอนนี้ครับเรียกครับหน้าน้ำครับหน้าน้ำเร็วๆเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวชีจะรีบไปไหนกันน่ะ รอแป๊บเดียวนะหน้าน้ำจะโชว์ให้ดู เออหน้าน้ำจะโชว์เนี่ยนะแน่นอนแน่นอนหน้าน้ำโชว์ได้เสมอเลย หน้าน้ำยังเด็กกันลูกจะโชว์ยังไงโชว์แต่หางสะบัดแปะๆโอเค งั้นให้น้าจอนกับน้าสิงโชว์ดีกว่าน้าจอนน้าสิงเร็วๆเข้า อย่าช้า อย่าช้านะอายเขา อายท่านผู้ชม Let's go อ๋อน้อ อยากขี่หลังนะแต่ขี่ไม่ได้อะ อยากขี่หลังแต่ขี่ไม่ได้ถ้าพร้อมแล้วเราจะไป เอาละครับเอาละครับคุณผู้ชมครับให้กำลังใจกับน้องหน่อยขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ
เก่งมากเลย
และการแสดงของเรา
เร็วมากอ่ะ
ตรงนี้ สิงห์สมุทรคุณจรน้องนางเอกน้องคนจำน้องหน้าน้ำเทรนเนอร์พ่อสุวรรณเทรนเนอร์
น่ารักอ่ะ
เทรนเนอร์สุววัฒน์เทรนเนอร์สุวัฒน์และทีมงานทุกคน bye bye ค่ะโชคดีค่ะ
เก่งมาก
ขนาดน้องที่อายุหนึ่งขวบยังโชว์เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากเลย
It's show time คิวที่หนึ่งค่ะ
อยากถ่ายรูปไหม
คิวที่หนึ่งถ่ายกับโลมานะคะคิวหนึ่ง
น้องสีชมพูอ่ะ
คุณเนตรนภิษค่ะน้องอบอุ่นอยู่ไหน
ต้นนมปลาคาร์ฟ เนี่ยน้องอยู่แถวเนี้ยเยอะๆอะลูก ดูกันจวบๆเลยเหรอลูก
อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนบ่อย